สวัสดีครับ พี่ๆเห็น อะไรไกลๆอยู่ตรงนั้นไหมครับ คันนี้คือรถหนึ่งคันที่ผมภูมิใจนำเสนอ มากๆนะครับ แต่ตอนนี้แดดมัน แรงมากๆนะฮะ แต่ก็มา เพื่อ ทุกๆท่านนะครับ ที่กำลังหารถใช้งานอยู่ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมภูมิใจนำเสนอ เป็น Toyota Hilux Vigo Champ ปี 2013 นะครับ เครื่องยนต์ 2,500 cc VNTurbo นะฮะ ให้กำลังที่ 144 แรงม้า นะครับ คันนี้สีดำ สดๆนะฮะ ตอนนี้แดด เปรี้ยงๆเลย นะครับ เมื่อกี้อุตส่าห์ไปนั่งหลบแดดตั้งนานนะครับกะให้แดดร่มลงหน่อย แต่มันไม่ร่มลงเลยก็ จัดซะเลยตอนนี้นะครับ มาเรามาดูกัน นะครับ ให้ดูรอบคันก่อน เดิมๆเลยนะครับคันนี้ สติกเกอร์ label ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ แทบจะ ไม่มีตำหนิเลยนะครับ เป็นปี 2013 VNTurbo นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ ยอดฮิตเลย ในช่วงสมัยสักปีตั้งแต่ 2013 ขึ้นมาจนถึง 2015 นะครับ คันนี้ผมใช้ ทดลองใช้นะครับ มาประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ระยะทางก็ประมาณ 300-400 โลนะครับ ที่ได้ทดลองขับมานะครับ คันนี้เป็นหนึ่งคันที่รู้สึกว่าขับดีมากๆนะครับ ขับดีมากช่วงล่างดี เครื่องเกียร์ smooth นะครับ การทำงานของเครื่องยนต์และเกียร์ เหมือนใหม่เลยนะครับ เหมือนป้ายแดงเลยนะครับ ช่วงล่างไม่มีออดแอดนะครับ ผมจะถ่ายให้ดูทุกจุดนะครับ เครื่องยนต์ด้านหน้าด้านหลังนะครับ แล้วก็โครงสร้างหลักของตัวรถ มาเดี๋ยวเรามาดูเริ่มต้นจากภายในกันก่อนนะครับ เปิดเข้ามานะครับ อย่างแรกเลยเจอก่อนเลยนะครับ เอกสารสำคัญในการโอนนะครับ รถคันนี้เป็นชื่อผม นะครับ โอนเข้าชื่อของผมแล้วนะครับ เพื่อให้การโอนต่อเป็นไปอย่างสะดวกราบรื่นนะครับ มาดูภาษีนะครับ หมดวันที่ 11 มีนาคม 2568 ก็ ใช้ได้อีกยาวๆ ภาษี ไม่ขาดใช้ได้ยาวเลยนะครับ เล่มนะครับสังเกต รถใช้จังหวัดเดียวตั้งแต่ออกศูนย์มานะครับ ใช้กรุงเทพมาตลอดนะครับ Book service ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ มา ดูภายในกันหน่อยนะครับ ปกติแล้ว ตัวนี้มันจะเป็นเบาะผ้านะครับ แต่นี้เจ้าของเก่าเขาหุ้มเบาะหนังมา ซึ่งก็ สวยงามดีนะครับ เป็นสีน้ำตาลข้างหลังปัก โลโก้เป็นวีโก้นะครับ สวยงามเลยนะครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีแตกเลย สะอาดเรียบร้อยนะครับ ตรงที่พักแขนนี่ก็ หุ้มหนังมา สวยงามดีนะครับ คอนโซลนะครับ ของเดิมแท้ศูนย์โรงงานนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหัก นะฮะ เลขไมล์ณปัจจุบันมาดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งไม่เยอะเลยนะครับ อยู่ที่ 187,981 กิโลเมตร เลขไมล์ณปัจจุบัน นะครับ เป็นเลขไมล์ที่ ไม่ถือว่าเป็นเลขไมล์ที่เยอะเลยนะครับ สำหรับรถปี 2013 ใช้งานมา น้อยนะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะน้อยนะ มาเรามาดูด้านหลังของแคปบ้างนะครับ มา เบาะแคปข้างหลังก็ เป็นเบาะหนังเช่นกันนะครับ พนักพิงก็เป็นหนังหมดเลยนะครับ พยางปูพื้นนะครับ เป็นพยางแบบกระดุมนะครับ สะอาดเรียบร้อย นะฮะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมชอบเอามาขับมาก เพราะว่า มันดูสะอาดมันดูเหมือนใหม่มากครับ แล้วก็ เครื่องยนต์ก็ดีการใช้งานเกียร์เกอร์ทุกอย่างเบรก ช่วงล่างนิ่ม smooth นะครับ ใช้งานดีนะครับ ภายในเรียบร้อยมากคันนี้ นะฮะ ดูครับ มา คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างหลักของ ตัวถังรถกันหน่อยมาครับเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างหลักของตัวรถกันนิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็นอาร์คประตูนะครับ คือถ้าเกิดว่ารถเคยชนหนักชนด้านข้างมาหนักหรือว่าเคยพลิกคว่ำมาอะไรอย่างเงี้ย พวกอาร์คประตูเนี่ยครับตัวนี้เขาเรียกเม็ดอาร์คประตูนะครับจะหายไปทั้งหมดอันนี้คือเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานนะครับแสดงว่าไม่มีการซ่อมแซมเป็นเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานมาทั้งหมดนะครับ อันนี้ด้านหลังเบาะแคปนะฮะ นี่ให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ มีสติกเกอร์คำเตือนตัวนี้มาจากโรงงานติดมา เดี๋ยวเรามาดูฝั่งของผู้โดยสารกันบ้าง นี่ครับด้านฝั่งของผู้โดยสาร เม็ดอาร์ค อยู่ครบ เหมือนเดิมนะครับ ของโรงงานแท้ๆนะฮะ ถ่ายให้เห็นชัดๆไปเลยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆ อันนี้ด้านหลังนะครับ แคปด้านหลังก็เหมือนกันนะครับเดิมๆมามีสติกเกอร์ ตัวนี้ติดมาให้ จากโรงงานเลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดู หัวใจหลักสำคัญนะครับของ ด้านหน้ากันบ้างนะครับ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์และโครงสร้างหลักของด้านหน้ามาครับเดี๋ยวเรามาดูกันโอเคครับมาเรามาดูห้องเครื่องกัน นะครับ ตรงนี้เป็นส่วนหัวใจหลักสำคัญของรถนะครับคือห้องเครื่องและโครงสร้างหลักด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงด้วยเรามาดูห้องเครื่องกันก่อน นะครับอันนี้เป็นห้องเครื่องเดิมๆนะครับเครื่องยนต์เดิมๆแห้งกริบนะครับไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ ด้านหน้าเครื่องนะครับ สายพานยังดีสายพานไม่แตกนะครับหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำเดิมโตโยต้า นะครับ ด้านข้างนะครับ นี่ฮะ แห้งๆเลย แห้งๆสะอาดสะอาดไม่มีคราบน้ำมันหยดเยิ้มนะครับ นี่หลังเครื่องนะครับ หลังเครื่องก็ แห้งๆเดิมๆ นะครับ น็อตเครื่องไม่มีถอดไม่มีขันนะครับ นี่ฮะ เครื่องยนต์ก็ เดิมสนิทนะครับ มาดูโครงสร้างหลักกันหน่อยตรงนี้เป็นน็อตแก้มนะครับ น็อตแก้มเนี่ยจะต้องไม่มีรอยขันนะครับ ไม่มีรอยไข นะครับ นี่ฮะ เพราะว่าถ้าเกิดรถมีการชนด้านข้างมานะครับ จะต้องมีการไขเพื่อซ่อมแก้มด้านข้างตัวนี้นะครับดูได้เลยเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขให้ดูแบบชัดเจนนะครับ ในส่วนของตัวคานด้านหน้านะครับในส่วนของตัวคานด้านหน้า จะต้องมีตัวนี้ครับ ด้านซ้ายจะต้องมีตัว L นะครับ ด้านขวาจะต้องมีตัว R นะครับชัดเจน คานกลางนะครับจะต้องมีเป็นเลขโค้ดนะครับเป็น code number ของตัวคานนะครับ ชัดเจนนะครับ ส่วนของฝากระโปรงนะครับ จะต้องไม่มีรอยขันนะครับ นะสีจะต้องเดิมๆมานะครับ นี่ นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ จะต้องไม่มีรอยขันแล้วก็ ฝากระโปรงจะต้องมีโลโก้คำว่า Toyota อันนี้คือของแท้ ส่วนด้านนี้จะต้องมี เป็นสติกเกอร์เกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศอันนี้แสดงให้เห็นถึงว่าเป็นสติกเกอร์ที่ติดมาจากโรงงานเป็นฝากระโปรงแท้เดิมๆนะครับ เนี่ยโครงสร้างหลักด้านหน้า เดิมทุกอย่าง ไม่มีเคยแกะไม่มีเคยถอดนะครับ มาทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟัง ก็ สตาร์ทง่ายนะครับ แบตอาจจะมีอ่อนๆนิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะยังใช้งานได้อยู่นะครับ แต่บิดสตาร์ททีเดียว ก็ติดขึ้นมาเลย ลองฟังเสียงเครื่องกันหน่อยครับ ให้ฟังชัดๆการทำงานของ เครื่องยนต์นะครับ เครื่องไม่มีเสียงเคกของวาล์วนะครับ เดินนิ่งเรียบนะฮะ ด้านหน้าเครื่องนะครับ สายพานทำงานอย่างปกติลูกรอกต่างๆจะไม่มีเสียงเอียดเอียดอาร์ตอาร์ตนะครับ ให้ฟังชัดๆนะครับทุกจุด เดี๋ยวผมให้ดูตัวก้านน้ำมันเครื่องหน่อยคือถ้าเครื่องมันหลวมตรงนี้มันจะมีไอออกมานะครับ อันนี้คือ แห้งๆนะครับไม่มีไอ นิ่งสนิทเลย นะครับ เดี๋ยวผมลองไป เหยียบคันเร่งแรงๆให้ดูสักหน่อยนะครับ ก่อนจะเหยียบคันเร่งเดี๋ยวให้ดูที่ท่อก่อนนะครับ ว่ามันจะต้องไม่มี ควันไหลนะครับจะต้องไม่มีควันขาวไม่มีควันดำไหลออกมา อันนี้คือ เครื่องยังฟิตเครื่องยังแน่นอยู่ นะครับ มาเดี๋ยวผมเหยียบคันเร่งแรงๆให้ดูสักทีหนึ่ง เริ่ม ยาวๆเลยเหยียบแรงๆเหยียบยาวๆนิ่งสนิทนะครับขออีกที มา เห็นไหมฮะ ไม่มีควันออกมาเลยนะครับ ไม่มีควันออกมาเลยนะครับ นิ่งๆสนิทเลยนะครับ อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าเครื่องยนต์นะครับ ยังฟิต ยังแน่นอยู่ นะครับ การทำงานเหยียบแรงๆเมื่อกี้ เสียงเครื่องก็ยังปกติดีเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่มีไอออกมานะครับ ตรง ก้านวัดน้ำมันเครื่องก็ยังไม่มีไอออกมา ซึ่งมันก็จะไม่มีแน่นอนเพราะว่าเครื่องยนต์นั้นมันยัง ฟิตฟิตสนิทสนิทแห้งๆนะครับ รถ การใช้งานไม่แค่ แสนกว่ากิโลครับ180,000นะครับ180,000 190,000มันยัง ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนี่ครับเลขไมล์ นะครับ ชัดๆเลย มาครับทีนี้เดี๋ยวขอให้ ได้ดูตำหนิสักนิดหนึ่งนะครับจะบอกว่า รถอายุขนาดนี้เนียนใส กริบทั้งหมดเลยมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับหรือเป็นไปได้ยากมากแต่คันนี้ตำหนิ ไม่ได้แย่เลยนะครับบอกได้เลยว่า ไม่ได้ยิ่งไม่ได้ใหญ่โตนะครับในส่วนตรงนี้ตำหนิจะอยู่ตรงด้านหลังนะครับ เห็นไหมฮะ กันชนตรงนี้มันจะ ยุบเข้าไปนิดนึง นิดเดียวนะครับข้างในนี้ก็ไม่ได้ชนเข้าไปถึงข้างในนะครับ เนี่ยยุบเข้าไปหน่อยเดียว นะฮะ อันนี้ในส่วนตำหนิ ตรงนี้ด้านท้ายนะครับ แค่นั้นเลยในส่วนของฝาท้ายตรงนี้นะครับ มันจะมี ผมว่ามันน่าจะเป็นสนิมนะครับเพราะว่ามันจะเปิดฝืดนะครับ เปิดฝืดนิดนึง แต่ก็เปิดได้ง่ายอยู่นะครับ แต่ว่ามันอาจจะต้องดึงนิดนึงนะครับเพราะว่าผมว่ามันจะเริ่มมีสนิม ตามอายุการใช้งานนั่นแหละ ในส่วนของโครงสร้างหลังนะครับด้านหลังโครงสร้างหลักก็ นะครับนี่รอยอาร์คของขอบกระบะ ยังมีครบอยู่ฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายของเดิมโรงงานนะครับมี โลโก้ด้านซ้ายจะเป็นตัว L โลโก้ด้านขวาจะเป็นตัว R นะครับ ส่วนอื่นๆที่เป็นตำหนิก็จะเป็นพวก ริ้วรอยเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับ อย่างขอบประตูอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย จะเป็นแบบสีมันกระเทาะออกมาบ้างเพราะว่า เวลาใช้งานเวลาเปิดอะไรเงี้ยมันอาจจะไป โดนไปขูดอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยครับอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็ไม่ใช่ ตำหนิที่แบบ การชนอะไรอย่างนั้นนะฮะก็เป็น สีขูดขีดบ้างทั่วๆไป อย่างตรงเนี้ยก็มีคราบผมว่าน่าจะเป็นคราบ อึนกนะครับเป็นคราบอึนกที่ มัน ขัดไม่ออกเพราะว่าอึนกเนี่ยมันเป็นกรดเป็นตัวร้ายของสีรถยนต์เลยยิ่งสีดำนี่ยิ่งตัวร้ายเลย เนี่ยครับเนี่ยนี่ก็ มีขีดข่วนนิดหน่อยนะครับเนี่ยขอบประตูนะครับ อันนี้จะเป็นตำหนิ ของรถคันนี้นะครับซึ่งไม่ได้มีผลกับโครงสร้างหลักไม่ได้มีผลกับการขับขี่ 100% แน่นอนนะครับ ให้ดู หลังคากันหน่อย อันนี้ในส่วนของหลังคานะครับ ไม่มีบุบนะครับ เดิมๆ สวยๆเลยคันนี้ ใครได้ไปนี่ ถือว่าโชคดีมากนะครับ ได้รถคันนี้ไปใช้งาน มันจะอยู่กับคุณได้อีกยาวๆ และอยู่ได้แบบคุณสบายใจเลยนะครับ โอเค ก็ในวันนี้นะครับ ผมก็ยินดีนำเสนอมากสำหรับ Toyota Hilux Vigo Champ ปี 2013 สีดำคันนี้ครับ ก็ท่านใดที่กำลังหารถใช้งานอยู่สักคันนะครับ ซื้อไปพร้อมที่จะใช้งานไม่ต้องซ่อมอะไร คันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับ เข้ามาดูได้ โทรเข้ามาสอบถาม เข้ามานัดเข้ามาทดลองขับได้เลยนะครับ ราคาคันนี้ผมขอที่จะขายเงินสดเป็นหลักก่อนนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่มีไฟแนนซ์นะเนาะเป็นคนบ้านๆทั่วไป ซื้อมาขายไปนะครับ ไม่ได้เป็นเต็นท์ใหญ่โตก็มันจะทำไฟแนนซ์ค่อนข้างที่จะยากมากนะครับ ขอเน้นขายสดก่อน ราคาคันนี้ผมตั้งอยู่ที่ 285,000 บาทนะครับ ไม่แพงเลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ โทรมาสอบถามราคาสามารถที่จะคุยต่อรองกันได้นะครับ ก็ในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พร้อมกับรถสวยๆโตโยต้าคันนี้นะครับ ท่านใดจะเข้ามาทดลองขับเข้ามาดูรถก็ติดต่อเข้ามาได้เลย ยินดีรับสายทุกท่าน โอเค ขอบคุณมากเลยครับ ที่สละเวลาชมวิดีโอ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ